จะทำยังไงให้ออกกำลังกายได้ ทุกวันวันละ1ชั่วโมง โดยที่เราไม่ล้มเลิกไปเสียก่อน สวัสดีครับ ผม ตั้ม ธีระนะครับ วันนี้จะมาแชร์ไอเดียในการ ออกกำลังกายครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ มีปัญหาน้ำหนักเกินครับ แล้วล่าสุดที่ไปชั่งน้ำหนักมาคือ น้ำหนักตอนนี้เกิน 100 กิโลกรัมไปแล้วนะครับ ประมาณ 103 กิโลกรัม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องชั่งมันเพี้ยนหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวผมเนี่ยน้ำหนัก 100 กิโลมาทรงตัวมาปีกว่าๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีจุดหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะใส่ชุดเท่ๆ อยากจะแต่งตัวเท่ๆ แล้วมันมีชุดการ์ดมอเตอร์ไซค์คอลเลกชันใหม่ที่เขากำลังจะผลิตออกมาขายเดือนเมษายนเนี่ย ก็คืออีกเดือนข้างหน้าเนี่ย มันเท่มาก แล้วเราก็อยากจะใส่มาก แต่ว่าไซส์ที่มันแบบ ตัวใหญ่ๆอ่ะ เราใส่แล้วมันเหมือนหมีไง ขี่แล้วแบบเราก็ไม่รู้ว่ามันเท่หรือมันดูน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราอยากจะดูดีเหมือน ในภาพโฆษณาอะไรเงี้ย มันเป็นชุดสำหรับขี่ลุยทรายลุยวิบาก ลุยแบบทางออฟโรดอะนะ เราก็เลย ตัดสินใจว่าตั้งเป้าหมายว่าเราจะเริ่มต้นออกกำลังกายด้วยการ เดิน เล่นเครื่องจ็อกกิ้งอะครับ ไอ้เครื่องที่มันกระโดดกระโดดเหมือนจิงโจ้อะ ผมไม่แน่ใจมันเรียกเครื่องอะไรนะ แต่เป็นเครื่องที่ ออกแบบมาเพื่อ save หัวเข่าเรา แล้วก็มันได้ขยับแขนด้วยนะฮะ ก็รู้สึกว่า ไปลองเล่นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเรานะครับ แต่ว่านั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องที่สำคัญที่เราจะมาแชร์ไอเดียวันนี้นะครับ ก็คือว่า จะทำยังไงให้ออกกำลังกายได้ ทุกวันวันละ1ชั่วโมง โดยที่เราไม่ล้มเลิกไปเสียก่อน พอดีผมไปค้นพบความลับอันนึงมาแล้ว แล้วผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ แล้วผมลองทำมาแล้ว แล้วมัน work ด้วยนะครับ สำหรับ ความลับนี้นะครับ ที่ผมจะแชร์ โอเค ก็เมื่อกี้ก็ได้ฟังกันแล้วใช่ไหมว่าผมเนี่ยอยากจะใส่เสื้อการ์ดมอเตอร์ไซค์ที่มันเท่ๆ แต่ว่าติดที่ว่าตัวเรามันใหญ่ใส่แล้วมันไม่เท่เหมือนในภาพโฆษณาอะไรเงี้ย เนี่ยแหละครับ ความลับที่จะเล่าให้ฟังก็คือ ไม่ว่า คุณต้องการจะทำอะไรนะครับ ขอให้คุณแบบ มีความ มีแรงบันดาลใจ มีแรงบันดาลใจ หาแรงบันดาลใจของตัวเองให้เจอ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง นี่คือ2อย่างที่คุณจะต้องมี ถ้าคุณต้องการจะทำอะไรก็ตามให้สำเร็จนะครับ แรงบันดาลใจหาได้จากที่ไหน บางคนอาจจะ หาจากไอดอลของคุณ หรือว่าคนที่คุณชื่นชอบ หรือว่าคนดังๆทั้งหลาย หรือว่าพ่อของคุณ คุณแม่ของคุณ ใครก็ได้ เพื่อนของคุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้นะครับ ลองหาคนที่คุณอยากจะเป็นอย่างเขา หรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำ ใช่ไหม ค้นหาภายนอก ค้นหาไอดอลของคุณ ค้นหาภายใน ค้นหาภายในใจของคุณว่าคุณต้องการอะไร มาต่อกันที่ข้อ2นะครับ ข้อ2คือคุณต้องมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองมันเกี่ยวอะไรกับการที่เราจะออกกำลังกายให้ได้ทุกวันบ้าง มันเกี่ยวกันมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณมองดีๆเนี่ย คือ โอเคแหละ ถ้าคุณมีแรงบันดาลใจ คุณก็แบบ ถ้าฉันเป็นอย่างนี้มันก็ดีเนาะ ถ้าฉันเป็นอย่างนั้นมันก็ดีเนาะ อะไรเงี้ย ใครๆก็มีแรงบันดาลใจได้ แต่คนที่จะเอาแรงบันดาลใจมาเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ได้ เขาต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาทำมันได้ เข้าใจไหมว่าถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะมีหุ่นดี มาเป็นยกตัวอย่างเหมือนเคสของผมนะ คือถ้าผมเชื่อมั่นว่าผมจะหุ่นดีเหมือนในแบบในโฆษณาได้ ผมก็ จะทำมันได้ คือมันง่ายๆแค่นี้แหละครับ คือถ้า mindset หรือวิธีคิดเราอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ คือถ้าผมคิดว่า โห นายแบบคนนั้นอ่ะ ใส่ชุดนี้แล้วดูดีมากๆเลยนะ แต่เขาดูดีมาแบบนั้นน่ะ แล้วเราตัวอ้วนเงี้ย เราใส่แล้วแม่งคง หมายถึงว่าเราคงไม่มีวันผอมแบบเขาหรอก สุดท้ายมันไม่เกิดผลลัพธ์ นึกออกไหม คือเราต้องแบบมองไปใน แรงบันดาลใจของเรา แล้วเราก็ต้องเชื่อว่าเราก็เป็นแบบนั้นได้ เราถึงจะเริ่มลงมือทำครับ แล้วผมคิดแบบเนี้ย ผมถึงไปฟิตเนสได้ต่อเนื่องทุกวัน แล้วตอนเนี้ยทุกครั้งที่ไปเล่นน่ะ มันก็จะมีความทรมานเกิดขึ้นนึกออกว่าความเบื่อความอะไรเงี้ย เพราะว่ามันต้องเล่นวันละชั่วโมง แต่ผมก็เชื่อมั่น ด้วยแรงบันดาลใจที่ชัดเจน แล้วก็ความมั่นใจในตัวเอง ผมเชื่อว่าผมจะผอมให้ได้ ผมก็ไปมาต่อเนื่องได้ตอนนี้นะครับ ไปต่อเนื่องได้ 4 วันแล้วนะฮะ 4 วันแล้ว วันละชั่วโมง ก็คือแบบ คือถ้าใครแบบเพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆจะเข้าใจว่าเริ่มยากที่สุดคือวันแรก วันแรกที่ไปยากที่สุด แต่ที่ยากกว่านั้นคือไปให้ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ผมไปได้ 4 วันแล้ว ด้วยแรงบันดาลใจชัดเจนและความมั่นใจในตัวเอง แล้วเดี๋ยว ต่อไปในอนาคตถ้ามีผลลัพธ์อะไรพิเศษพิเศษเกิดขึ้น ผมจะถ่ายคลิปมาอัปเดตให้พวกคุณดู ก็ถ้าใครมีไอเดียในการออกกำลังกายต่อเนื่องทุกวันมาแชร์ก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากติดตามว่า ไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยว่าถ้าเรามีแรงบันดาลใจความมั่นใจในตัวเอง 2 อย่างเนี้ยผลลัพธ์มันเพียงพอไหมที่ผมจะเปลี่ยนตัวเองให้หล่อเท่เหมือนกับนายแบบที่เขาใส่ชุดมอเตอร์ไซค์แบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย โอเค ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะออกกำลังกายนะครับ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปีตลอดไป